สวัสดีครับ นี่ครับโฉมหน้าของ Optra นะครับ ปี 05ให้ดูนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ รอยประมาณนี้นะครับ ดูตามมือผมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้รอยเหมือนนะครับซูมไปใกล้จะเห็นเหมือนแลกเกอร์ลอกนะครับแลกเกอร์ลอก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้างหน้าครับ มีแค่นี้ครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยแก๊ส เบาะนะครับ มีขาดประมาณนี้นะครับ เบาะประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับก็เป็นหนังหุ้มนะครับ หนังหุ้ม ดูข้างหลังครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมซ่อมมาเปลี่ยนลูกปืนล้อหลัง เปลี่ยนสายออนเบรกนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ หมดเยอะครับ ซ่อมไปแล้วนะครับ แค่คนใช้ต่อครับ ได้ใช้สบายครับ ไม่ต้องซื้อไปไม่ต้องซ่อม แอร์เย็นครับคันนี้ครับ นะครับ เอกสาร นะครับรถใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ข้างหลังครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นชัดๆครับรถสวยครับมีรอยแผลสดนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ใครเอาอะไรมาขูดตรงนี้ ยางก็พอได้ครับ มาดูเครื่องกันครับติดเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวติดเครื่องดูนะครับเดี๋ยว ทำก่อน อึ๊บ ไปนะครับ นี่นะครับ ติดเครื่องนะครับ ดับ เครื่องดีครับ เครื่องครับ มันก็นิ่งพอสมควรครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับซื้อไปใช้งานได้เลยครับ น้ำก็ไม่ดันครับ ปกติวิ่งทางไกลสบายพัดลมทำงานนะครับแอร์เย็นครับคันนี้ ก็ได้เดิมๆครับประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0895727731 ครับ ดูรถได้ที่ จังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้ผมกลับมาทำงานที่อุดรนะครับ ให้ดูได้ดูที่อุดรนะครับ ทดลองครับกลับมาทำงาน โอเคนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาครับ 0895727731 ครับ สวัสดีครับ